สวัสดีครับ พบกับ Channel toytrick นะครับ คลิปนี้มีกล่องนี้มาให้ดูนะครับ เป็นงานจากค่าย Legend Creation นะครับ เป็นงาน Broly Super นะครับ ไองานค่ายนี้นะครับ ผมรีวิวไปหลายกล่องมากนะครับ เป็นโจโจ้ก็มีนะครับ เป็นงานจีนนะครับ เป็นงานจีน เป็นดราก้อนบอลก็มีหลายกล่องนะครับ เห็นล่าสุดไปทำงานพีไคที่เป็นตัวคาเฟเลียนะครับ ที่มีรถนะครับ แต่ราคาก็ไม่ได้ถูกมากนะ เห็นเขาเปิดพีกันราคา 4,000 ต้นๆอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่ได้เอามานะ เพราะว่าตัวคนมันไม่ค่อยสวยนะครับ ตัวคาแต่ว่ารถเนี่ยอยากได้มากนะครับ กล่องนี้เขาก็แบบทำเลียนแบบของแท้งานแท้มาเลยนะครับ รูปแบบกล่องก็คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวตัวงานเป็นไงเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ดูกล่องไปก่อนนะครับนี่แบบนี้นะครับ เอาออกมาจากกล่องนะครับ จะเป็นนอนมาในถาดพลาสติกแบบนี้นะครับ เป็นพลาสติกใสนะครับ ก็จะมีเป็นพลาสติกหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับกันตัวงานนะครับ สีกับตัวถาดพลาสติกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสีอาจจะเป็นรอยได้นะครับ ดูงานใกล้ๆนะครับ มันจะมีหัวที่ติดมากับตัวโบลี่นะครับ เป็น1นะครับ แล้วก็มีหัวเปลี่ยนเป็นหัวแบบผมทองนะครับ เป็นซูเปอร์ไซย่าเป็น2นะครับ แล้วก็เป็นหัวแบบผมที่ยังเป็นแบบทรงธรรมดาอยู่เป็น3นะครับ มีทั้งหมด3หัวนะครับ มีมือมาให้เปลี่ยน 1 2 3 4 4 ชิ้นนะครับ รวมมือกำหมัดก็เป็น 5 6 มือทั้งหมดเนี่ย6ชิ้นนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นงานนะครับ วัสดุเดียวกับตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วตัวโบลี่ตัวนู้นนะครับ แต่ว่าโบลี่ซุปเปอร์ไซย่าตัวที่กล้ามบึกๆตัวที่ผมเคยรีวิวไปตัวนั้นงานโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องลองเอาออกมาจากห่อดูนะครับ นี่ให้ดู detail ก่อน ประมาณนี้นะครับ ดูในส่วนหัวก่อนนะครับ ในส่วนหัวเนี่ยนะครับ ก็มาประมาณนี้นะฮะ ลองพิจารณากันเอาเองนะครับ ผมไม่มีงานแท้นะครับ บอกไม่ได้นะครับ ว่ามันต่างจากงานแท้แค่ไหนนะครับ แต่ว่าน่าจะต่างแหละนะครับในส่วนของสีเหลืองเนี่ยสีทองอะไรเนี่ยนะครับ เป็นหัวซูเปอร์ไซย่าเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นการฉีดสีเหลืองเข้าเนื้อพลาสติกนะครับ มันเป็นสีพลาสติกจ๋าๆมาเลยนะฮะ แต่ว่ามันมีการเก็บมีการพ่นนะครับพ่นไฮไลท์บางๆมาตรงผมเนี่ย ตรงโคนผมเนี่ยจะเห็นไฮไลท์นะครับ ตรงหน้าผากอะไรเงี้ยจะมีเป็นรอยของผิวหน้าอยู่นะครับ ใต้ตาจะมีเป็นแบบสีบางๆมาสีขอบตาอะไรแบบเนี้ยนะฮะนี่เป็นแบบนี้นะครับ ชิ้นวัตถุนะครับ เป็นเหมือนชิ้นยางนะครับ มีการอ่อนตัวด้วยนะครับ แล้วก็สามารถดึงผมออกมาได้แบบนี้นะครับ อาจจะเปลี่ยนหัวได้นะครับ ก็เปลี่ยนหัวไปสลับกันนะครับ เป็นแบบอีกหน้าหนึ่งแล้วก็ใส่เป็นผมทองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยประมาณนี้ครับมันถอดเปลี่ยนได้นะครับ ในส่วนของหัวที่เป็นหัวทรงผมปกตินะครับ หน้าปกติที่เป็นร่างเดิมๆของเขาอะนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้นะฮะหน้าก็เกลี้ยงๆดีนะ แล้วก็ทำสีหน้าก็ดีนะครับการทำไอ้พวกหน้าพวกอะไรพวกนี้มันดูออกว่าเป็นตัวโบลี่นะครับ ไม่ใช่แบบงานจีนที่แบบเออเอาหัวมาดูแล้วมันหัวใครวะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ นี่น่าจะเปลี่ยนทรงผมได้เหมือนกันหรือเปล่า อ่ะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนผมเปลี่ยนหน้าได้เหมือนกัน ถอดเข้าถอดออกได้นะฮะแบบนี้ นะครับ ก็เปลี่ยนใส่กับตัวผมของเป็นผมของตัวซุปเปอร์ไซย่าได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเปลี่ยนเอาหน้าไปใส่ผม อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมือจะแถมมาให้แบบนี้นะครับเป็นลักษณะของมือแบบลักษณะคล้ายๆปล่อยพลังนะครับแล้วเป็นมือแบนะครับที่ตัวหุ่นเนี่ยจะมาแบบมือกำนะครับสองข้างเลยซ้ายขวา อ่ะนะครับดู detail ที่ตัวหุ่นกันนะครับเป็นแบบนี้นะครับดูหน้านะฮะ หัวสามารถขยับได้แบบนี้ผมเนี่ยสามารถคิดว่าสามารถถอดเปลี่ยนสลับกับตัวผมทองได้นะครับแล้วก็ทรงผมอีกอันหนึ่งที่เขาแถมมานะฮะนี่นะครับ detail กล้ามสวยนะมีการลงไฮไลท์กล้ามมาด้วยนะครับมีลึกนะฮะ มีความลึกอยู่นะครับแบบนี้ไฮไลท์สวยดีนะครับกล้ามชัดดีนะครับแต่ในส่วนของชุดเกราะเนี่ยจะมีเลอะสีเลอะบ้างนะครับขอบไม่คมบ้างนะครับงานแท้เป็นไงผมไม่รู้นะครับเทียบไม่รู้จะเทียบยังไงไม่เคยจับงานแท้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นสีตรงนี้นะครับเลอะเข้าไปในชิ้นบ่าที่เป็นสีเขียวตรงนี้นะครับ คุณภาพตามราคานะฮะราคาถูกกว่านะครับมันก็ความเนียบก็น่าจะลดหลั่นกันไปนะครับนี่แบบนี้นะครับมีรอยแผลเป็น นะฮะ นี่นะครับ เห็นจะมีบางคนนะครับชอบซื้อเป็นพวกงานจีนเงี้ยนะครับซื้อไป repaint ทำสีใหม่อะไรเงี้ยนะครับเห็นเขาชอบ ซื้อไปทำกันนะครับเพราะราคามันถูกกว่าอาจจะฝึกฝีมือนะฮะหรือว่าอาจจะแบบ เอาไปทำให้มันสวยขึ้นอะไรเงี้ยนะครับใช้งานแท้มันก็แพงอะไรเงี้ยนะฮะใช้เป็นพวกงานจีนไปทำ repaint ฝึกฝีมืออะไรอย่างงี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะฮะเป็นแบบนี้นะครับมาดูในส่วนของจุดขยับนะครับนี่นะครับเปิดแบบนี้นะครับเกาะนะครับสามารถขยับได้นะครับหลบวงแขนนะฮะแขนขยับได้วนอย่างนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ งอแขนได้แบบนี้นะครับจุดขยับแน่นดีนะครับไม่มีหลวมนะฮะ ใช้ได้นะครับ ไม่ได้หลวมจนน่าเกลียดหรืออะไรนะฮะมันก็ไม่ได้แน่นแบบแน่นปังนะแต่ว่ามันไม่หลวมนะครับมือก็ครับขยับได้แบบนี้นะครับ นี่ นะฮะ ประมาณนี้นะครับในช่วงหัวนะครับหัวก็ไม่ได้แน่นมากนะครับสามารถขยับได้ปกติ ลำตัวนะครับ ลำตัวนี้ถอดได้นี่แบบนี้นะครับถ้าเกิดมันหลวมมากก็ใช้พวกยาแก้หลวมอย่างที่เรารู้ๆกันนะฮะมันมีหลายวิธีมากวิธีแก้หลวมนะฮะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับจุดขยับ อย่างนี้นะครับมันก็ไม่หลวมนะ ครับใช้ได้นะฮะ ตรงกระโปรงนี่อาจจะติดๆนิดนึงนะครับแต่ว่ามัน ขยับไม่ได้ไม่เป็นไร ขานะครับ มันยกได้แต่ว่ามันอาจจะติดตรงชิ้นส่วนตรงกระโปรงนี้นิดนึงนะครับ อาจจะยกได้ไม่เยอะนะฮะยกได้ประมาณนี้มันจะติดตรงนี้แหละนะครับเท้าขยับได้แบบนี้ แต่ detail เขาคมดีนะ detail พวกกล้ามพวกอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่ามันต้องพ่นไฮไลท์เข้าไปอีกประมาณนึงนะครับ มันในส่วนของกางเกงเนี่ยมันไฮไลท์มันจะไม่ค่อยมีนะครับ มันจะเป็น detail ของกล้ามซะมากกว่า มันจะไม่มีตัวไฮไลท์เน้นให้แบบมีร่องมีอะไรพวกนี้นะฮะ นี่แบบนี้แต่ขาขยับไม่ค่อยได้นะครับ ขาขยับแล้วจะติดนะครับ ยกขายกอะไรไม่ค่อยได้ จะติดตรงชิ้นนี้นะฮะ เดี๋ยวลองเอาหัวที่เป็นหัวซูเปอร์ไซย่ามาใส่ดูนะครับ ลองดึงดูปึ๊บนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาหัวที่เป็นหัวสีทองมาใส่ นะฮะ แบบนี้นะครับนี่ นะครับซูเปอร์ไซย่านะครับ ก็ใส่ได้ปกตินะครับ พอดีเลยนะครับเอาหัวธรรมดามาใส่บ้างดิ นี่ก็ได้แบบนี้นะฮะ ลองเอา หน้าแบบนี้นะครับ แต่ว่าเอาเป็นผมของตัวซูเปอร์ไซย่ามาใส่ แต่ว่าเดี๋ยวต้องถอดผมมันออกไปก่อน สลับเอาหน้าของร่างปกตินะครับ มาใส่หัวทองนะครับ คิ้วมันก็จะดำแบบนี้นะฮะ แต่หัวทองนะครับ ทีนี้ลองเปลี่ยนมือดูบ้างนะครับ มือที่เขาแถมมานะครับ ลองเปลี่ยนดูว่ามันเปลี่ยนยากเปลี่ยนง่ายยังไงบ้างนะครับ ลองเป็นมือข้างนี้ดู นะฮะ เอาผิดมือ นี่นะครับก็ได้อย่างนี้นะครับ ก็เปลี่ยนง่ายนะครับ แล้วก็มันก็แน่นดีนะครับ ไม่ได้มีหลวมมีอะไรนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แบบนี้สวยดีสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณนะครับ20 เซนนะครับ ถ้าวัดตรงนี้นะครับ มุมมองจากผมเนี่ยมันประมาณ 20 เซนครึ่งนะครับ ตีไป 20 เซนนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้นะฮะลองเทียบความสูงกับตัวธานอสดูนะครับนี่นะครับ ความสูงจะประมาณนี้นะครับนะครับสำหรับตัวโบลี่นะครับ งาน Legend Creation ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวผมนะให้ผ่านเลยนะครับ ถือว่าเป็นงานที่ใช้ได้นะครับ เป็นงานจีนที่สมราคานะครับ ตัวงาน Legend Creation เนี่ย Dragon Ball นะ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเจอตัวที่มันน่าผิดหวังนะครับ ถ้าเกิดเป็น Dragon Ball นะครับ จับงานบูจับอะไรที่ผมรีวิวไปแล้วผมก็จำไม่ได้ผมรีวิวตัวไหนไปได้ แต่ว่าจำที่แม่นๆเลยคือบูนะครับ เป็นจอมมันบู แล้วก็เป็นตัวโบลี่ที่เป็นโบลี่กล้ามใหญ่ๆ ตัวนั้นคืองานดีเลย 2 ตัวนั้นงานดี แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งใช้ได้นะครับ อยู่ในระดับเดียวกันนะฮะแต่ว่า detail เขาเนี่ยอาจจะสู้งานแท้ไม่ได้นะครับ ในเรื่องของงานสีนะครับ งานสีอาจจะมีทำสีเลอะเปื้อนแบบสีล้ำไปอีกสีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติของงานจีนอยู่แล้วนะครับ detail ในส่วนของกล้ามนะฮะรายละเอียดราย detail อะไรพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ คือถ้าเกิดซื้อไปทำสีเพิ่มอ่ะก็เหมาะเลยตัวนี้นะครับ งาน Legend Creation เนี่ยถ้าให้นับนะ เท่าที่จับมา Dragon Ball ดีเกือบหมดนะครับ เป็นงานจีนนะ Legend Creation คืองานจีนงานที่เลียนแบบเข้ามานะครับ งาน Dragon Ball เนี่ยดีเกือบหมดเลยนะครับ แต่งานที่ห่วยเลยที่ไม่ควรไปแตะต้องเลยของ Legend Creation คืองานโจโจ้นะครับ ที่ก๊อปโจโจ้มาคืองาน แบบห่วยอะนะครับทั้งงานสีงานจุดขยับวัสดุอะไรพวกนี้ห่วยแตกมากนะครับงานโจโจ้เนี่ยไม่ควรไปแตะเลยสำหรับงาน Legend Creation นะงานที่ผมเคยจับมาเท่าที่จำได้แล้วมันมีงานเป็นตัวใหญ่ด้วยมั้งงานพวก1:6แต่ผมจำไม่ได้แล้วมันรีวิวหลายตัวนะครับแต่ว่าดราก้อนบอลตัวนี้อย่างตัวโบลี่ตัวนี้โอเคนะครับเป็น action figure ที่ดีเลยนะครับคือเอามาวางแล้วแบบเอามาวางแล้วมันยืนได้เลยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับจัดท่ายืนได้เลยนะฮะไม่ต้องใช้ฐานช่วยนะครับวางแล้วยืนเลยคือ action figure ที่ดีนะครับนอกจากจะใช้ท่าหวือหวาหน่อยมันอาจจะยืนยากหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นท่า basic อะไรอย่างเงี้ยมันยืนได้สบายมากนะครับแล้วก็จัดแขนจัดขาอะไรพวกนี้นะครับมันไม่หลวมนะครับมันไม่หลวมมันจัดท่าไหนก็อยู่ท่านั้นนะครับถือว่าใช้ได้นะครับถ้าเกิดงานจีนน่ะจัดท่าไหนแล้วข้อต่อไม่รูดลงมาแบบยกแขนเงี้ยแล้วมันตกอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปซื้อนะครับถ้าเกิดยกแขนขึ้นมาแล้วแบบได้ท่าอย่างเงี้ยโอเคเลยนะครับมันจัดท่าเล่นขำๆได้อาจจะมาทำสีนะครับซื้อมาฝึกทำสีเล่นๆนะครับเพราะว่าราคาถูกกว่างานแท้นะครับอาจจะเอามาทำนู่นทำนี่เล่นนะครับฝึกทำสีมาแบบฝึกถอดนู่นถอดนี่เล่นอะไรเงี้ยอย่างผมมาชอบแนวๆเนี้ยนะครับฝึกทำสีถอดนู่นถอดนี่เล่นนะครับพวกงานจีนเนี่ยเหมาะนะครับก็ตัวนี้นะครับได้จากร้าน TK Toy มานะครับน้องการที่ขาย Transformer นั่นแหละนะครับใครสนใจลองติดต่อร้านน้องการดูนะครับตัวนี้ผมว่ามันโอเคนะสวยเลยนะครับเนี่ยนะครับ detail ก็ดีจุดขยับก็ใช้ได้แน่นดีนะครับใช้ได้เลยสวยนะครับใครสนใจก็ลองไปหากันดูนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ